ที่เรารู้ๆกันนี่นะคะอีเถิกตอนนี้ก็จะนับถือป้าใหม่มากแล้วก็จะรักป้าใหม่เพราะว่าป้าใหม่พูดเล่นคุยได้ในส่วนหนึ่งถ้าจะดูดีๆนายไอ้เคเนี่ยเวลาเข้าไปจะเข้าไปในลักษณะคือเขาจะไม่ค่อยเป็นอะไรที่ให้เกียรติใครนะคะเวลาพูดกับใครก็จะพูดตีเสมอเป็นเพื่อนเหมือนกับเวลาไปอวดอุ้ยไอ้ตั้มอย่างนั้นไอ้เจมอย่างนี้อะไรทำนองนี้คือแสดงความสนิทสนมเวลาเข้าไปหาอีเถิกเวลาพูดกับอีเถิกก็จะพูดเหมือนกับอีเถิกเป็นชาวบ้านชั้นต่ำอะไรทำนองนี้เจ้าอย่างนั้นเจ้าอย่างนี้แต่อีเถิกจะชอบเพราะเหมือนกับว่าเป็นลักษณะที่ชอบโสเลเวลาไอ้ เคเข้าไปเขาก็จะคุยได้เป็นวักเป็นเพราะไอ้เคจะไปตั้งคำถามจะไปอะไรที่ ไปให้คอนเทนต์ทำให้อีเถิกได้เล่าและโดยเฉพาะดึงเอาจิตวิญญาณอีเถิกที่ชอบโสเลชอบอะไรคือคือความเหมือนแม่นะคะ คือดึงเอาความเป็นยายสมควรในเบื้องลึกของอีเถิกเนี่ยออกมา ถ้าได้พูดได้คุยได้โสเลเรื่องชาวบ้านแล้วก็จะตาแวววาววิบวับเสียงนี่จะคิกคิกคักคักโอ๊ยไม่ค่อยชอบรู้เรื่องชาวบ้านนะแต่ว่าอื คือมีการยิงคำถาม ไปถึง น้องเขยจะไปอะไรยังไงไหมอะไรทำนองเนี้ยนะคะ อีเถิกก็เลยได้ทีทั้งทั้งที่ตัวเองน่าจะรู้ดีว่า ไม่ใช่เรื่องที่ควรเสือกโดยเฉพาะอย่างวันก่อนไปพูดถึงเรื่องทำแท้งมึงทำแท้งคนแรกในตระกูลเลยไม่ใช่เหรออีเถิกเห็นไหม ไอ้เรื่องแบบเนี้ยไอ้เรื่องเข้าเนื้อเข้าตัวไม่คิดให้ดี เรียกว่าคือเปิดหน้าให้คนเขาแยบกลับได้แต่ก่อนหน้าเนี่ยเดี๋ยวไปฟังกันก่อนคือมีการคุยอะไรกับเอ่อไอ้ใหม่ชาละวันเหมือนแบบสนิทสนมอะไรอย่างนี้กันซึ่งโมเมนต์เนี้ยตอนที่ดิฉันอยู่กับอีเถิกมาเนี่ยนะคะไม่มันจะไม่มีโมเมนต์นี้เพราะดิฉันจะไม่ใช่เป็นคนที่ไปชอบไปคุยไปสแลสแลนคนพวกนี้ กับดิฉันจะมีลักษณะของ ความ ไม่ค่อยกล้ากวนไม่ค่อยกล้ายุ่งเพราะรู้ว่าดิฉันเป็น อะไรเป็นยังไงนะคะแต่กับใหม่ชาละวันดูเหมือนเขาจะสนุกสนานกับการได้ต่อล้อต่อเถียงเหมือนเหงาปากก็ ต้องเข้าใจนิดนึง แต่มีจุดหนึ่งที่ดิฉันอยากจะให้ทุกคนดูสังเกตใน ไลฟ์นี้นะคะนั่งรถมาขาไปก็ไปกันสองคน ขากลับนี่ก็ มีเด็กมีอะไรอย่างนี้มาด้วยเราจะเห็นว่ามืดปกติไม่ค่อยพูด แต่จะคุยกับอีเถิก คือคอยแก้คอยอะไรให้อีเถิกเวลาอีเถิกพูดผิดพูดไม่พูดไม่เถิกว่างั้นเถอะนะคะมันก็แปลกๆดีเหมือนกัน
ฮะ โอ้ เจ้ายอมรับเลยบ่เจ้าเจ้าก็กล้าเจ้าก็กล้าเผยปานนี้ ป๊าด ไปทักทายบอกซื่อๆเป็นเรื่องจริงเลยบ่ คุณรถแกมีคุณรถแกมีแฟนอยู่แล้วนะเจ้าเป็นกิ๊กเลยนะเจ้าน่ะ แสดงว่าแต่ผู้อื่นหลายเขาจะฟ้องนะเจ้าเนาะ ว่าแต่เขาเป็นกิ๊กคนนั้นกิ๊กผู้นี้เจ้าของก็เป็นกิ๊กรถ จังสิแล้วก็ว่ากำน้ำคนต่อยๆอยู่
ความปิดของคนพวกนี้นี่นะคะ บิดเยอะมาก ฉันไม่เคยบอกว่าอีดอกกระทือกับไอ้ใหม่เนี่ยเป็นคนคนเดียวกันหรือเอาไปบอกวิยานู่นนี่ฉันเพียงแต่บอกว่าช่องใหม่ชาละวันน่ะไม่ไม่เหมือนช่องฉันที่ฉันอยู่คนเดียวทำคนเดียวทุกอย่างไม่มีใครเข้ามายุ่งแต่ช่องใหม่ชาละวันมีทีมงานมีโปรดิวเซอร์เหมือนสมัยก่อนลาเต้ลาเต้เป็นแค่พรีเซนเตอร์ แต่จะมีคนเตรียมมีคนอะไรอย่างนี้ให้หมดนะคะช่องใหม่ชาละวันตอนนี้ก็เหมือนกันเราจะเห็นคลิปต่างๆที่มีการทำมีการอะไรเนี้ยมีโปรดิวเซอร์คนหนึ่งเป็นคนทำและดิฉันมั่นใจว่าเป็นคนที่ ของ เอ่ออีดอกกระทือพัทยาอีดอกกระทือพัทยาเองช่องมันก็จะมีแบบนี้มีโปรดิวเซอร์อยู่ข้างหลังเวลาทำคลิปบูมบูมบัมบัมตอนนี้ฉันทำยูทูบใหม่ๆเขาจะส่งหัวปกหัวอะไรอย่างเงี้ยมาให้ป้าใช้อันนี้สิป้าใช้อันนี้สิเราด้วยความเกรงใจก็ใช้แต่พอมา เปิดรายได้แล้วมันใช้ไม่ได้เพราะมันติดลิขสิทธิ์นะคะก็จะมีถ้าเราพอจำกันได้ที่เป็นภาพดูขรึมๆขังๆหน่อยบุหลันบารสีอะไรนั่นนะคะแต่เดี๋ยวนี้ดิฉันไม่ได้ใช้อันนั้นแล้วนะคะนั่นก็คือว่าเขามีคนที่เป็นลักษณะโปรดิวเซอร์ จัดการช่องให้ ของใหม่ชาละวันก็เหมือนกัน มีโปรดิวเซอร์จัดการช่องให้ตัวเขาเองเขาก็พูดว่ามีแอดมินหลายคนนั่นก็คือไม่ได้ทำงานคนเดียวแล้วตัวใหม่ชาละวันเนี่ยมันมันเป็นเหมือนตัวตัว Facebook อันหนึ่งขึ้นมา ใครอยู่ข้างหลังตรงนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนเราสร้างเพจในเพจมีแอดมินหลายคน แอดมินแต่ละคนที่เข้าไปใช้เพจก็จะอยู่ในรูปของตัวเพจนะคะแต่ไอ้ข้างหลังคนที่ใช้เป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกับที่ฉันเคยเป็นแอดมินของทนายตั้มแล้วก็ช่วยตอบปัญหาทางกฎหมายอะไรพวกนี้คนก็จะคิดว่าเป็นทนายตั้มตอบเพราะว่าอยู่ในรูปนั้น อันนี้ก็จะเหมือนกันใหม่ชาละวันเหมือนเป็นตัวหุ่นกระบอกไอ้คำว่าใหม่ชาละวันเนี่ยเป็นหุ่นกระบอกแล้วก็จะมีคนอื่นใครจะเข้าไปเชิดเราไม่รู้นะคะ ไอ้ตัวเขียนใครจะเขียนเราไม่รู้ใครจะคัดใครจะเขียนไงเราไม่รู้ไอ้ที่ออกมาแลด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 เนี่ยนะคะเป็นใครเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีการพูดคุยกันอุ้ยเป็นกิ๊กกับรถพัทยาคือเริ่มเริ่มมาจากที่ไปบิดกันว่าดิฉันว่ารถพัทยาเนี่ยเป็นใหม่ชาละวันดิฉันพูดแค่ว่าถ้ารู้กันขนาดนั้นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นหรือเปล่าอาจจะคือหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่ารถเนี่ยเป็นไอ้ตัวใหม่ตัวจริงไอ้คนที่ชื่อใหม่ชาละวันเนี่ยเดิมดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นผู้ชายอยู่คนนึง ยกไว้ได้ตั้งแต่แรกมีการยกเบ้ขึ้นมา ถูกผู้หญิงคนนึงหลอกแล้วก็บอกว่านี่คบหากับใหม่ชาละวันนี่อยู่ ไอ้ตัวใหม่ชาละวันมันเหมือนกับว่าใครจะเข้าไปเป็นใหม่ชาละวันก็ได้ เป็นลักษณะนั้นจริงๆค่ะ ก็เอามาพูดคุยมาสนุกสนานเป็นกิ๊กเป็นกักกันให้ให้ให้ฟังเสียงตอนต้นจะมีเสียงเอ่อมืดนะคะเมื่อจะคุยจะพูดอะไรกับอีเถิกอยู่ข้างๆอย่างอีเถิกพูดผิดมืดก็จะแก้ให้อะไรตรงเนี้ยมันมี feel รู้สึกเหมือนกับตอนสมัยไอ้พวยกับอีเถิกนั่งรถไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็ขึ้นไลฟ์มันก็จะมี feel แบบนั้นก็แปลกๆนะเพราะปกติมืดไม่ใช่คนที่จะมาเราไม่เคยเห็นช่างพูดคลิปตัวเองก็ไม่ค่อยทำอะไรทำนองเนี้ย แล้วก็ ป้อนคอนเทนต์เรื่องเกี่ยวกับน้องเขยอีนี่ก็ทันทีเลยนะคะจริงๆเป็นเรื่องที่ตัวเองไม่ควรจะเข้าไปยุ่ง ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะแม้ว่าไอ้คนจะเอาออกมาอะไรยังไงแล้วถ้าตัวเองวางตัว ห่างวางตัวดีอย่างที่ตัวเองบอกว่าไม่ยุ่งไม่อะไรไม่ควรจะเข้าไปเสือก จะเสือกไปดูไปอะไรดูเงียบๆคุยกันกิ๊กกักกักกับอีแอนลูกอีย่าชีอะไรพวกเนี้ยไม่เป็นไร แต่ไม่ควรจะออกมาพูดโดยเฉพาะลูกชายเด็กนั่งอยู่ข้างหลัง แล้วพูดแล้วเข้าเนื้อเป็นกิ๊ก อีร่านตัวไหนคะแค่จบม หก ไปนอนแบให้ผู้ชายที่เขามีแฟนอยู่แล้วปล่อยจนท้องเพื่อที่จะจับเขา แล้วก็ไปยืนขวางหน้าบอกว่าแฟนมึงทำกูท้อง ทำให้พ่อแม่ต้องถูกเรียกไปด่าอับอาย แล้วตัวเองก็ต้องแดกยาทำแท้งอีร่านตัวไหน จากนั้นก็เข้ากรุงเทพมามาอยู่ไอ้ระหว่างช่วงอยู่กรุงเทพคนเดียวตอนนั้นน่ะ ได้กี่ผัวเราก็ไม่รู้นะคะได้กี่ผัวเราก็ไม่รู้ไปเอาผัวใครบ้างเราก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆไอ้ผัวที่แต่งงานอยู่ทุกกันเนี้ยตอนแต่งเนี่ยนะคะตอนที่เจอกันคบกันกิ๊กกันมันก็มีเมียมีลูกแล้ว แถมยังมีคู่หมั้นที่พ่อแม่ไปมั่นหมายเอาไว้จะให้ลูกชายมาแต่งงานด้วยก่อนจะแต่ง ยังต้องให้พ่อแม่ไปกู้ธนาเงินธนาคารมาเพื่อที่จะให้ ผัวเนี่ยเอาไปจ่ายสินไหมให้กับคู่หมั้นที่ทิ้งร้างเข้ามาเพื่อที่จะมาแต่งงานกับอีเถิดนี่ก็แย่งผัวเขาไหมคะ นี่ก็แย่งผัวเขาไหมคะ พอตัวเองโดนบ้างโวยวายพอเจอแสงดาวบ้างโวยวาย ความผิดมันอยู่ที่ตัวและผัวตัวเองแท้ๆ แต่วันนี้แทนที่ตัวเองมีแผลเวอะหวะหลังเวอะหวะขนาดนั้นนะแทนที่จะหุบปากอยู่เงียบๆเขามาแย่มาเย้าอะไรถ้ามันไม่ใช่ความเหี้ยในใจที่อยากพูดนะคะถ้ามันไม่ใช่ความสมควรที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณอยากโซเลเต็มที่คุณจะไม่พูดออกมาอย่างนั้นหรอกค่ะ พูดให้เขาขุดคุยอดีตพูดให้เขาด่าพูดให้เห็นว่าเป็นคนที่ปากนี่ปากแซบปากช่างนินทาปากอยากพูดอยากเอาชนะ